โกสุมเป็นเมืองคนดี โกสุมเป็นเมืองคนดีมีแม่น้ำชีไหลผ่านเย็นสายพี่น้องอยู่ดีสบายพี่น้องอยู่ดีสบายทำมาค้าขายไปตามหน้าที่พืชผลพ่อมีเศรษฐกิจพอเพียงรุ่งเรืองเมืองฟ้ามีหอดพันป่าไปขายทั่วทินสาไหลบ้านแพงนั่นกาแหงโก้ไปใส่แล้วทั่วสยามเดือนสามทำบุญทำทานเดือนสามทำบุญทำทานนมัสการหลวงพ่อมิ่งเมืองผู้ใดมีเรื่องฝืดเคืองผู้ใดมีเรื่องฝืดเคืองหลวงพ่อมิ่งเมืองช่วยได้รับเลือนทุกคำทุกคืนช่วยภาวนาขอเชิญหลวงเชิญป่าเที่ยวไปเที่ยวมาให้ท่านมาแวชมแจ้งตาละเห็นงามกาดอเชิญท่านไปเที่ยวชมโกสัมพี เมืองฟ้ามีหอดสัตว์สาพวกลิงพวกข่างสะพานแห่งสัตว์ท่าให้มาแบบบางเมืองนี้บ่แม่นคุยเมืองกุยสะเดืออีสานเมืองกุยสะดืออีสานนี่คือถิ่นฐานพักผ่อนหย่อนใจ กลุ่มปลานั้นมีมากมายชาวเรือหลากหลายหาปลายามเย็น ที่นี้ไม่มีลำเค็ญทุกเช้าทุกเย็นลาสนุกขึ้นเครงโกสุมเป็นโคงกันเองโกสุมเป็นคนกันเองร้องเป็นเสียงเพลงมาให้ท่านฟังพ่อตาเว้นรับป่าฝูงนกฝูงกามันห้องหาครูซากุระมันรับขอบฟ้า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 โอ้ยงามดำนั่นดังทองทุกคนนั้นมองว่าสวยจริงนั้นนี่คือสวรรค์เมืองโกสุมเด้อนี่คือสวรรค์ เมืองโกสุมเด้อ นานเตยชมเมืองโกสุมพิสัยใครจะจำได้